สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาอัปเดตสวนของ เลาะชิมริมทางเองครับว่า ลักษณะมันจะเป็นยังไงพัฒนาถึงไหนแล้วนะครับ 11 เดือนแล้วครับได้ทำมานะครับ จะถึงปีนะครับพฤศจิกานะครับปลูกต้นแรกคือเดือนพฤศจิกานะครับ เรามาดูกันว่า ในใกล้จะถึง 1 ปีละตุลาพฤศจิกาเดือนหน้าวันที่ 15 พฤศจิกาเดือนหน้าก็เป็นการซื้อต้นแรกของเราเข้าสวนนะครับเรามาอัปเดตกันนะครับ ว่ามันจะ มีความแตกต่างยังไงนะครับใกล้จะถึง 1 ปีแล้วครับ ดูนะครับ แก้วสารพัดนึก โตมากครับ ก็เริ่มเยอะขึ้นนิดนึงครับ ใช่ไหมครับมันกำลังเริ่มทยอยสวยแล้วครับ ครับ นี่ ดูฝั่งนี้ก่อนนะครับแล้วค่อยดูอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้นะครับ สีกำลังสวยเลยครับ สีกำลังออกครับ นะครับใช้เวลาสะสมนะครับ11 เดือนแล้วครับ เดือนหน้าวันที่15นี้ก็จะถึง1 ปีแล้วครับจะฉลอง1 ปีแล้วสวนเรานะครับ สวนเราก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ก็เพิ่งปลูกได้แค่11 เดือนครับ ครับ ดูครับ สีกำลังเริ่มออกครับ ดูครับ ครับ อันนี้เป็นไม้แดดของเรานะครับ พวกซันคิงนะครับเราก็จะเอาไว้แดดแบบนี้นะครับ ครับ เนี่ยเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นนี้นะครับ ดูนะครับจะให้อัปเดต ประยุกต์ต่อประยุกต์หลักครับไปครับ นี่พวกซันคิงสีกำลังเริ่มออกครับกำลังเล็บกำลังขึ้นสีแดงครับ เป็นไม้ราคาถูกที่สวยครับที่ถูกใจของเลาะริมชิมทางมากครับ เป็นไม้ราคาถูกมากนะครับ แต่ว่า เลาะริมทางชอบมันชอบแดดนะครับ ทนนะครับ อึดนะครับพันธุ์นี้นะครับ ให้ดูครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็จะเพาะกล้านะครับ เราได้จาก หน่อนะครับเราก็เอามาเพาะแล้วก็วางไว้ตรงนี้ครับ11 เดือนครับ ดูครับสีกำลังนะสีนางกำลังออก อันนี้ก็เป็นไม้แดดนะครับ เราปลูกในแดดนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ สีกำลังออกแบบ โอเคเลยนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับ จะถึงปีแล้วครับสวนเราจะถึงปีแล้ว กำลังให้หน่อนะครับ ตระกูลนี้นะครับ ดูครับ อาจจะไม่สวยเท่าสวนเพื่อนๆนะครับ ของเราเน้นเยอะครับ ก็คือ F สับปะรดสีพันราคาถูกๆมาตกแต่งด้วยครับ นอกจากนั้นบอนนะครับ บอนกะเลกะลาแล้วก็เลี้ยงนะครับ เราจะมาดูม้าลายกันครับ ม้าลายของสวนกำลังให้หน่อแล้วครับ ม้าลายเขียวๆ ม้าลายเขียวๆให้หน่อแล้วครับ ดูต้นต่อไปครับ ดูครับ แต่ไม่รู้ท่านผู้ชมดูใบนะมันมีเชื้อราเห็นไหมเป็นจุดๆเขียวเหลืองๆเนี่ย กุ้มใจอยู่ไม่รู้ทำยังไงมันถึงจะหายใครรู้บอกด้วยนะครับ กำลังเริ่มให้หน่อครับ หน่ออวบๆนะครับอันนี้ก็ให้หน่ออีกแล้วหน่อเล็กๆครับ โรโบโต้ของเราก็มีนะครับโรโบโต้เอามาหลบฝนก่อนครับแต่เราเอาไว้ในร่มครับ สีก็เลยยังไม่จัดจ้านสีก็เลยยังไม่สวยครับ ดู มาลายต้นนี้หน่ออวบมากหน่อใหญ่กว่าแม่อีกครับ ดูนะครับ ดูจะซูมให้ดูนะครับหน่อแม่ใหญ่กว่าแม่อีกนะครับ มาลายต้นนี้ครับ นอกจากนั้นนะครับ เราจัดวางมั่วไปหมดเลยครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์อะไร พันธุ์อะไรต่างๆนะครับเราก็วางมั่วนะครับ อันนี้ที่ตักที่เขาหาปลาเราก็มาวางสับปะรดสีครับ ดูครับ ส่วนล้อลิงยิมนางก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเต็มไปหมดเลย ดูครับ เราเลี้ยงไปหมดนะครับ อันนี้เราก็เลี้ยงก็ไม่รู้อะไรอันนี้นะเพื่อนให้มานะครับขอบคุณเพื่อนนะครับ ซูมให้ดู มาลายครับ หน่อมันใหญ่มากแล้วครับ ดูครับม้าลายของเรานะครับ ใบมันยืดแล้วครับนี่นะเราให้ปุ๋ยเยอะไปหรือเปล่า ประสบการณ์ใกล้จะถึง1 ปีนะครับก็เลี้ยงได้แค่นี้ครับ ดู นี่พันธุ์อะไรก็ไม่รู้แต่ต้นใหญ่มาก ต้นแบบใหญ่เต็มที่เลยครับเห็นไหม คือเราไม่รู้เราก็ซื้อเขาก็เอฟมาเรื่อยๆซื้อมาเรื่อยๆสะสมเรื่อยตัดหน่อเรื่อยๆครับ ก็จะได้ประมาณแบบนี้ครับ จักรพรรดิเราก็มีนะครับดูนะครับส่วนของ ล้อริมทางก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราก็ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับอันนี้เป็นกอใหญ่มากไม่ได้ตัดสักทีครับ ตั้งแต่เอฟมาตั้งแต่ซื้อมา1 ปีแล้วครับได้เยอะมากครับเห็นไหมครับ ออกหน่อแบบเยอะเพิ่งตัดไปแล้ว3 หน่อเองครับ นะครับ ส่วนแล้วริมอันนี้ปลูกไว้เอาหน่อมันครับนี่ ดูครับ โรบโต้ต้นเด็กๆครับ ครับ ก็สวนเลาะริมชิมทางนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับไม้ห้อยไม้แขวนเราก็มีนะครับก็เอามาห้อยไว้หน้าบ้านแบบนี้ครับ คิดอยากทำอะไรทำนะครับสวยไม่สวยไม่รู้สวยให้ถูกใจตัวเองก็พอครับ มาดูหน่อครับ หน่อสวยๆลายชัดๆกันครับมาลายครับ สวยไหมครับ เพื่อนๆคอมเมนต์ได้นะครับ ไม่รู้พันธุ์อะไรอีโบนี่หรือว่าอันนี้ไม่รู้อันนี้มีโบนี่หรือว่าซอมบี้นะครับอันนี้โรโบโต้ครับ ที่เราเลี้ยงไว้ครับ อันนี้ยังเด็กๆยังอนุบาลไว้อยู่ครับไม่กล้าออกแดดเลยครับเห็นไหม ลายชัดสวยครับ ยังอนุบาลอยู่นะครับอันนี้ยังไม่กล้าเอาออก ไปข้างนอกเลยครับ ส่วนล้อลินชิมทางก็จะบานนี้บริเวณรอบๆนะครับดูนะครับ จะถ่ายไปวงข้างให้ดูครับ นี่ใช้เวลา ยังไม่ถึงปีอีกเดือนหนึ่งก็จะปีแล้วครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับสวนรอบๆ ครับ ก็ขอจบคลิปแค่นี้เนาะ ถ้าใช่ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ ครับ บริเวณรอบๆนะครับ ทุกที่เรานะครับ เห็นไหมครับ ครับสวัสดีครับ